ทุกคนวันนี้เรากำลังจะพาทุกคนไปที่สะพานสีแดงนะคะไปเอ๊ะไม่ใช่ค่ะไปดูกันเลยค่ะว่าจะเป็นยังไงมามามาขึ้นขึ้นขึ้น แล้วก็พาเจ้าสาวของเรามาด้วยเห็นไหมเห็นหน้าไหมดูเจ้าสาวนั่งโอ้ทันลักนี่ไปเลย อย่างแรกทุกคนต้องมาที่โรงรถแล้วทุกคนก็ต้องขับไปตามสถานีต่างๆสีส้ม ดูล้อเดี๋ยวทุกคน ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ก็ขับไปขับไป รถบุบโหล เดี๋ยวโหดูล้อดิทุกคน เดี๋ยวเรา ดูล้อ ดูล้อ ทุกคนรถไหลทุกคนดูร้านมา ปื๊ด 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 เอาปื๊ด ปื๊ดโอเคอย่ามาเล่นเลย อย่าเล่นเลยทุกคนอย่าเล่นเลย รีบไปกันดีกว่า อืม อันนี้อย่าเข้าไปนะมันจะมีปีศาจอยู่ แล้วเราสู้ไม่ได้หรอกนะเราจะบินหรือทำอะไรเราก็สู้มันไม่ได้ ไม่ใช่ถ้ำนะทุกคนถ้ำต้องขับรถไปอีกอันนึงนะ ใครอ่านญี่ปุ่นออกก็อ่านนะปิ้ว ถ้ำนี้ไม่มีอะไรนะลองมาแล้ว แต่ทำไมเจ้าสาวของเราดูน่ากลัวจังเลยทุกคน ดูการนั่งรถของนาง อันนี้เราขับแล้วนะเราลองขับแล้ว ยาวมากเลยเส้นทางตรงเนี้ย เออเออเออทุกคนเออได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ นี่ไงทุกคนเราขับมาก็จะเจอพังตำรวจแล้ว ขับมาอีกนะ อันนี้ก็จะเจอบ่อน้ำเล็กๆนายขอแวะดูบ่อน้ำไม่เล็กหรอกทะเลแหละ ขับแรงขับเบาเรื่องของทุกคนนะ เราชอบชนเสาตรงนี้ตลอดเลยอะทำไมวะ ไปไปไปเฮ้ยเร็วเร็วเร็วเอ้ยเอ้ยเอ้ย เอ้ยเอ้ยเอ้ยเออได้อยู่ได้อยู่ ก็นึกว่าจะไม่ได้แล้ว โอเคไปนะคะเขาตรงนั้นเราเคยมาแล้วนะ เรามาปุ๊บแล้วก็กดออกแล้วมาถ่ายคลิปเลย มันสูงมาก โอ้ทุกคนดูหุบเขาดิมันน่ากลัวมากมันมีเส้นหยิกๆใหญ่ๆแล้วมันดูไม่ดีอ่ะเออเนี่ยตรงแต่ว่าเสียวเขียวอ่อนแบบนี้ดีนะ ไม่เป็นไร ขับรถดีๆนะคะขึ้นมาเยอะขนาดนี้ตกเขานี้แบบ เสียดายมาก นั่นไงนี่เจอแล้วนะคะอาบ้านนะคะเป็นบ้านแบบนี้สามารถวาร์ปมาได้ มาแล้วเจ้าสาว ทางเดินไปบ่อน้ำพุ นี่ไงทางเดินไปบ่อน้ำพุนะครับ อันนะคะอันนี้ก็จะเป็น ที่ เปลี่ยนชุด นะ เออ รู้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  เห็นไหมเห็นไหม ตรงนี้ตรงนี้เออตรงนี้นั่งได้ เออนั่งตาม น่ารักเดี๋ยวเราก๊อปรูปไปดีกว่า ก๊อป โอเค สงสารชุดเจ้าสาวมากมาเดี๋ยวเราพาวาร์ปวาร์ปก็สามารถวาร์ปได้นี่ก็กดไปอันสุดท้ายเลยตรงนี้ ปุ๊บ นี่ก็จะเจอโอเคเดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปหุบเขานะ มาเจ้าสาวเดี๋ยวผมพาไปดูเองเขา ดูภูเขาที่เราผ่านมาดิ ทุกคนใกล้แล้วใกล้แล้วทุกคนเห็นไหมเห็นไหม นั่นเห็นไหมทุกคนเห็นไหมบอกแล้วมันอยู่ไม่ไกลไม่ไกล นี่ทุกคนเห็นปะ เห็นไหม เออเรามาได้เว้ย ก๊อปปี้เลยดีกว่าไว้ประดับลง ติ๊กต็อก โอเค ข้างในค่ะอยากรู้ก็เข้าไปดูเองนะ อันนี้ก็ให้ผู้ชายตามเรามาบ้างนะ เอาอันนี้เอารถผู้หญิงไปก่อน รู้สึกว่าอันนี้เราเหมือนจะพาทุกคนไปดูแล้วป่ะ โทษโทษโทษ เปะ ชนรถเขาอีก กลัวชนผู้หญิงคนนี้จังเลย เดี๋ยวเดี๋ยว ขับรถเกินนะจ๊ะทุกคนจ้า ต้องขับรถ นี่เจ้าสาวของเรานะคะขับรถได้แบบ แก๊งยากุซ่าอยู่ตรงนี้นะ อันนี้เป็นหมู่บ้านเด็กๆแบบโรงเรียนทั้งหมดเลยนะ เกิดข่าวเลยค่ะรถติดแล้วค่ะทุกคน แล้วก็พยายามสุดขีดจนมันไปได้อะ ก็เหมือนเดิมนะก็ก็เคยพามาดูแล้วพามาดูพามาดูพามาดู ก็ที่บอกกันแหละว่ามันจะมีบ้านต้นคริสต์มาส ตรงนี้ก็เป็นบ้านหรูหรา ตรงนั้นก็จะมีบ้านคริสต์มาสแต่ไม่พาเขาไปดูหรอก ฮ่า เรามาดูทางลัดดีกว่า อุโมงค์เนี้ยมันจะเชื่อมต่อเลยว่าทุกคนนี่มาดู อุโมงค์เนี้ยมันจะเชื่อมต่อกับสวนสนุก ไหนอ่ะเออนี่ไง ก็สวนสนุกบูบูบาบาอามามี่อะไร มีน้องหมีน่ารักตะปุตะปิ อ่าเราต้องคุยกับพี่หมีเขาก่อน เราให้พี่หมีเขาหยุดก่อนนะอย่างนี้นะ แล้วก็จะมาขอพี่หมีถ่ายรูปกัน พี่หมีต้องทำไงอ่ะ โอเคทำท่านี้ก่อนนะพี่หมี ให้ตัวผู้ชายเขาหยุดก่อนนะ แล้วก็จะมานั่ง นั่งไงอ่ะ นั่งเงี้ยเหรอ ไม่ใช่ไอ้บอก นั่งเงี้ยเหรอ ไม่ใช่ อันนี้โอ้โห อันนี้คือท่านั่งเหรอ เขางงเลยครับ เอาถ้ามีไว้ขาจมดินไปเห็นไหม เป็นท่านั่งที่สปังสเปือมาก มาผู้ชายบ้าง ผู้ชายก็ขอนั่งบ้าง กับรูปไหนไปลง ติ๊กต็อก ดี โอ้โห เออคนเราเผื่อจะปิดเครื่องแล้วไม่เป็นไร โอเค เดี๋ยวเรากดออกไปลง ติ๊กต็อก กันเลย ติ๊กต็อก ติ๊กต็อก แค่แค่อีกไม่นานนะ ไอ้ไม่ใช่ นี่ ติ๊กต็อก เราเลดี้บัคผู้น่ารัก ไหนลอง search ดิเผื่อเจอ Lady Bug ผู้ น่า รัก แล้วก็จะเป็นเต่าทอง เต่าทองเต่าทองเต่าทอง รอ ติ๊กตอก โอเคไม่ต้องแหละ
ผู้ชายแบบไหนที่ผู้หญิงไม่เลือกคบเป็นแฟน
อันนี้นะคะทุกคนเดี๋ยวจะพามาดูนะคะอ่า เรากำลังติดตาม อันนี้ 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 อันนี้เป็นช่องเก่าแป้งนะอันนี้เป็นช่องใหม่ของแป้งเดี๋ยวเขาไปดู เนี่ยนะช่องใหม่ของแป้ง จะเป็นเต็มข้อแมนยูรักเด็กผีก็จะมีรูปแบบนี้ มันจะเป็นเรือฟุตบอลเว้ยมันก็จะมีผู้ติดตามหนึ่งสองแล้วก็จะมีคนกดใจเก้าอะไรประมาณนี้ กำลังติดตามสิบห้าคนดูมันติดตามใครบ้าง โอ้โหติดตามจ่าเบนหนูซอเจ้าหนูเดซี่พี่กิ๊ก แล้วก็อันนี้ฟูจินะอันนี้ก็เนปจูนจุนจุน อันนี้ก็เราเองเดี๋ยวดีแบบน่ารักอันนี้ก็ไข่ก็ไม่รู้ ติดตามทำไมอะ อ๋อพ่อของอีแป้ง <laughs> ลืมลืมโทษโทษโทษ นี่นะพันเออเพื่อนเราติดตามแต่เราไม่ได้ติดตามโทษกัน ยิ้มเพื่อนเราเต้ารถอกหักเพื่อนเรานี่ก็เพื่อนเราเพื่อนเรา โอเค เรียบร้อยร้อยลิตรทุกคนนี้ของเรา ก็ประมาณนี้นะคะอะไรที่เราติดตามก็จะประมาณนี้ ก็ตามแบบ อะไรก็ได้ให้มันเป็นเด็กผีอะเออแบบ เคสขนาดเคสโทรศัพท์มันเป็นเด็กผีเลย เฮ้ยทุกคน มีคนดูสองจะกดใจสามอ๋อเรากดใจตัวเองบ๊ายบายจุ๊บๆแล้วทุกคนนะคะอย่าลืมติดตามนะ ถ้า search TikTok เจอก็อาจจะได้